ถ้าจะแปลมั่วแบบนี้อย่าหาทำอยู่นิ่งๆดีกว่า ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Oppa Football อีกเช่นเคยนะครับ แม่มีดราม่าจนได้ครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่ดราม่าอะไรใหญ่ครับ เป็นเรียกว่าเรื่องเล็กๆแล้วกัน ที่เรียกว่า แต่จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากให้เกิดเท่าไหร่ครับ เรื่องพวกนี้ครับมันก็คือเรื่องที่อาจจะเป็นปกติแหละครับ ที่เรียกว่าเพจบางเพจครับ อาจจะอยากได้เรียกว่ายอด engagement ดีๆครับ ก็ต้องหาการโพสต์อะไรที่เรียกว่า มาเรียกทัวร์ลงหน่อยนึง ให้คนมาเม้นนู่นนี่นั่นครับ แต่จริงแล้วเนื้อหามันได้เป็นตามที่เขาโพสต์หรือเปล่าครับ อันนี้ผมไปเจออยู่เพจหนึ่งครับ จริงๆก็ใจก็แหมช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงเท่าไหร่ครับ จริงๆอาจจะมีเรื่องแหมถ้าเรื่องเชลซีนี่ก็แหมเรื่องพาวเมอร์อะไรนี้ครับ คนอื่นก็พูดไปเยอะแล้วนะครับ แล้วดันไปเจอเรื่องนี้พอดีครับ เลยขอหยิบมาพูดสักหน่อยหนึ่งครับ เรียกว่ามันเป็นอะไรที่ผมก็ไม่ค่อยอยากให้เกิดในวงการของสื่ออินฟลูหรืออะไรเงี้ยครับ บางทีมันก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยอยากให้มีการทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันแล้วกันนะครับยกตัวอย่างเป็นของโพสต์นี้แล้วกันนะครับ เป็นการเรียกว่าการสัมภาษณ์ของฮาแวร์ตซ์ครับ ที่เขาถูกสัมภาษณ์โดยทางด้านเมโทรสปอร์ตนะครับ เขาอิงไว้อย่างนี้นะครับ ก็เป็น สัมภาษณ์เกี่ยวกับความรู้สึกที่ว่าเขารู้สึกไงครับ ที่ได้ชนะ UCL นะครับ หรือ UEFA Champions League นะครับ ในตอนที่ ปี 2021 นะครับ ที่เขาพาเชลซีคว้าแชมป์ถ้วยนี้ได้ครับ ถ้าข้อความฮาแวร์ตซ์มีปานะครับ It's a good moment for me in my career and something I'm always going to think about. But I would be even nicer if I can do it with Arsenal and it would mean more นะครับ จริงๆข้อความมีประมาณนี้ครับ ถ้าให้ผมลองแปลคร่าวๆนะครับจริงๆผมก็นะครับห่างหายจากภาษาอังกฤษมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ถ้ามันผิดพลาดไงขออภัยด้วยครับ ถ้าเป็นในมุมผมอาจจะมานี้ครับ มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ดีสำหรับผมในการชีวิตการค้าแข้งนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ผมคิดถึงอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็บรรทัดล่างนะครับ แต่มันคงจะดีมากกว่านี้ ถ้าผมได้คว้าแชมป์ถ้วยนี้กับอาร์เซนอลและมันจะมีความหมายมากกว่านี้ครับ ก็จริงๆมันน่าจะเป็น นี่ครับจะแปลประมาณนี้จริงผมก็ แต่ที่ทางเพจต้นทางที่เขาแปลมาครับ เขาจะแปลมาอย่างนี้ครับ นี่ครับโหตัดขาดความสัมพันธ์กันซะแล้วครับ มันคงจะดีกว่านี้ ขออภัยครับ มันคงจะดีกว่านะ ถ้าผมสามารถคว้าแชมป์ UCL ได้กับอาร์เซนอลได้สำเร็จ และการคว้าแชมป์นี้มันจะมีความหมายมากกว่าการคว้าแชมป์ UCL กับเชลซีซะอีกครับ อันนี้คือที่เขาแปลมานะครับ ซึ่งส่วนตัวตามที่ผมได้พูดไปครับ มันจะมีปัญหาตรงบรรทัดที่ 2 เนี่ยนะครับ But it would be even nicer if I can do with Arsenal นะครับคำนี้แหละนะครับ แต่จริงๆ เขาบอกประมาณว่ามันจะดีกว่านี้ ถ้าเขาสามารถ คว้าแชมป์ประมาณว่าคว้าแชมป์เป็นครั้งที่ 2 กับอาร์เซนอลทีมปัจจุบันเขาก็เชิงว่าปากหวานแหละนะครับปากหวานกับอาร์เซนอลว่าแบบว่าคงจะดีแหละถ้าผมพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์นี้ได้ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าการได้แชมป์กับเชลซีมันไม่ดีนะครับเขาไม่ได้หมายความงั้นแต่ผม อาจจะดูว่าอันเนี้ยมันเชิงว่ามันมีการพาดพิงเชลซีซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะพาดพิงทำไมนะครับซึ่งเนี่ยครับมันเรียกว่าตามที่ผมว่าครับเป็นสันดานของสื่อนะครับบางทีชอบไปหยิบนู่นนิดนั่นหน่อยมาแปลงเป็นอะไรที่ให้คนเขาเกิดความเข้าใจผิดเพื่อเรียกยอด engage เรียกความสนใจต่างๆทั้งที่บางครั้งคนพูดนะครับเขาไม่อาจจะไม่ได้ต้องการสื่อหรือโจมตีพาดพิงอะไรอีกฝ่ายหนึ่งเลยนะครับนี่แหละก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหพอมาพาดพิงกันอย่างนี้จริงผมก็ไม่สามารถรู้ได้ครับว่าจริงๆแล้ว ทางด้านของฮาแวร์ตซ์เขาคิดแบบนั้นหรือเปล่าแต่ส่วนตัวดูแล้วถ้าในมุมผมเองผมมองว่าเขาแค่บอกว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดี ดีด้วยนะครับคำว่าด้วยก็คือครั้งแรกก็ดีครั้งที่2ก็ดีด้วยครับถ้าเขาสามารถคว้าแชมป์ครั้งที่2ได้กับอาร์เซนอลเนี่ยมันก็คงจะดีด้วยนะครับซึ่งไม่ได้บอกว่าครั้งแรกไม่ดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู เรียกว่า คอมเมนต์กันแล้วกันนะครับนี่ครับก็ส่วนใหญ่แล้วแหละครับก็เรียกว่าถ้าทัวร์ไปลงฮาแวร์ตซ์ได้ก็คงไปลงแล้วแหละครับก็มีว่าสู้ๆครับก็ทำให้ได้แล้วกัน นะUCL ก็ทีมเก่งๆเยอะ สู้ๆเดี๋ยวก็ได้แหละสู้ๆนะอะไรเงี้ยครับแบบเชิงประชดประชันนะครับก็อาจจะเป็นเรียกว่า เรียกทัวร์จากแฟนเชลซีได้ประมาณนึงครับเพราะว่าข้อความที่เขาสื่อนะก็เหมือนแบบ ว่าอะไรนะ ปากหวานกับทีมใหม่แต่ดูถูกทีมเก่าอะไรประมาณนี้ครับไม่เผาผีกันแล้วอะไรประมาณนี้ครับก็เข้าใจได้ครับว่าฮาแวร์ตซ์ก็โดนเชลซีปล่อยตัวแบบเรียกว่าก็ อาจจะไม่ค่อยดีเหมือนกันนะอาจจะแบบ อะไรนะแบบจบกันไม่ค่อยสวยประมาณนึงแต่ก็ผมว่าตัวเขาก็ไม่ได้โจมตีอะไรครับแต่โอ้โหมาโพสต์กันแบบนี้ครับอ่ะมาดู ทางด้านคอมเมนต์อื่นกันบ้างครับ อันนี้ใครแปลครับ เท่าที่อ่านดูในทวิตไม่มีข้อความไหนที่เขาพาดพิงถึงเชลซี สักคำเลยครับ แม้แต่โพสต์ต้นทางที่มาจากเมโทรสปอร์ต พี่คนนี้เขาแปลประมาณนี้ครับ การคว้าแชมป์ UCL มันเป็นอะไรที่ดีมากในอาชีพของผม แต่มันจะรู้สึกดีขึ้นไปอีกถ้าได้ทำกับอาร์เซนอล อันนี้ตามความเข้าใจส่วนตัว นักเตะไม่ได้พาดพิงถึงเราเลย แม้แต่ข้อความเดียว อันนี้น่าจะเป็นของแฟนเชลซีครับ แล้วก็มีคนคอมเมนต์ครับว่าเพจนี้คงดึงดูดให้คนสนใจตามสเต็ปแหละครับ ก็แปลว่าโพสต์อื่นๆก็คงมี โพสต์พูดตามเรียกตีนอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูคอมเมนต์อื่นกันบ้างครับ แปลส้นตีนแบบนี้ไม่ต้องแปลครับ เขาบอกแค่ว่าอยู่แล้วมีความสุข จะดีกว่าถ้าได้ UCL พูดถึงเชลซีตรงไหน อันนี้ครับก็ไปในทางเดียวกันกับคอมเมนต์ที่แล้วครับมาสุดท้ายเลยแล้วกันครับ ภาษาอังกฤษไม่มีคำว่าเชลซีสักคำ คนแปลก็หาเรื่องมาให้คนด่า นะครับ แล้วก็ตามสไตล์เพจนี้ครับ เน้นปั่นกระแส แต่นี่ตลกมาก อุตส่าห์เอาบทสัมภาษณ์ที่เป็นข้อความ ภาษาอังกฤษมาใส่ด้วย เพื่อให้ดูน่าเชื่อถือ แต่นั้นไม่มีคำไหนพาดพิงถึงเชลซีเลย ไอ้คนที่คอยตามก็ง้างจะด่าอย่างเดียว ไม่ดูอะไรเลย นั่นแหละครับ จริงๆผมว่ามันก็ไม่ค่อยดีครับ บางทีบางคนเขาไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเขาไม่ได้แปลได้เองขนาดนั้นครับ บางทีเขาก็ต้องอาศัยเหล่าพวกเพจพวกอินฟลูมาช่วยแปลให้เขานะครับ แต่นี่ครับ มันเป็นสันดานของสื่อสมัยนี้แหละครับ ที่เรียกว่าพอตัวเองอันนั้นนิดนั่นหน่อย พอแบบรู้ภาษาพอรู้ภาษามากกว่าคนอื่นหน่อยเนี่ยครับ ก็ไปแปลงสารทำให้ข้อความมันเปลี่ยนแปลงไปครับ โอ้โห แล้วทีนี้มันก็เกิดการเข้าใจผิดแล้ว เนี่ยครับ เราจะเจอบ่อยครับ แต่การทำแบบนี้มันก็ ผมพูดตามตรงมันก็ไม่ค่อยดีครับ อย่าหาทำเลยนะครับ มันจะเกิดความเข้าใจผิดซะเปล่าๆ มันอาจเป็นเขาเรียกนะ มันอาจจะเป็นส่งผลดีต่อคุณนะ ที่คุณได้ยอด engage ต่างๆ ได้ยอดไลค์ ได้คนติดตาม แต่สุดท้ายครับ โดยจรรยาบรรณแล้วครับ โอ้โห อย่าหาทำครับ พูดแค่นี้แล้วกันครับ โอ้โห แล้ว ยอด ผมไปส่องยอดการติดตาม โอ้โห เป็นแสนนะครับ ยอดติดตามเป็นแสน แต่พูดตามตรง ผมไม่ได้อิจฉาอะไรนะครับ ยอดการติดตามต่างๆ ผมไม่ได้อิจฉานะครับ แต่ผมแค่อยากว่า เนี่ย คุณมีคนติดตาม แล้วคุณมีสปอนเซอร์ด้วย ไม่รู้ว่าสปอนเซอร์จริงหรือเปล่านะครับ ซูซูกิครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่าพ่อวันลบได้สปอนเซอร์ช่องนี้จริงๆหรือเปล่า หรือแค่เขาแค่เอามาแปะ ไว้เฉยๆนะครับ ผมเห็นบางคลิปก็แปะสปอนเซอร์อย่างอื่นนะ ไม่รู้ว่าสปอนเซอร์มีซูซูกิไอ้นั่นจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนี้ก็ใครเรียกว่า เขาเรียกไงนะ อยาก ดังหน่อยก็แปะซูซูกิให้เหมือนมีสปอนเซอร์ซูซูกิหรือช่วยเขาโปรโมทฟรีๆอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่า เพจนี้ครับมีซูซูกิสปอนเซอร์จริงหรือเปล่านะครับ ก็ยังไงฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยากทำเพจอะไรพวกนี้ครับ เป็นไปได้ครับ เรียกว่าแปลให้มันตรงครับ เรียกว่าอย่าไปแปลงสารอะไรครับ มีอะไรให้พูดอย่างนั้นครับ จะแสดงความเห็นในมุมของเราแสดงได้ครับ แต่อย่าไปแปลงสารให้คนเข้าใจผิดครับ ทำแบบนี้ครับ มันดูไม่ดีเลยนะครับ คนเข้าใจผิดไหนจะอะไรครับ อันนี้ยังดีครับ มันแค่แปลงสารแล้วคนเขาแค่แบบว่า เข้าใจผิดพูดไอ้นั่น ถ้าบางทีแปลงสารแล้วมันเกิด ผลร้ายมากกว่านี้ครับ ผมไม่อยากคิดภาพครับว่ามันเป็นยังไงหรือแบบว่าส่งผลร้ายอะไรมากกว่านี้นะครับ เป็นไปได้ครับ อย่าหาทำครับ แล้วก็ เพจต้นทางก็นะครับ เลิกได้เลิกนะครับ ผมว่าคุณเคยนำเสนออะไรดีๆ ก็นำเสนอแบบนั้นต่อดีกว่าครับ อย่ามา สร้างอะไรแบบนี้เพื่อแค่ยอด engage เลยครับ มันเสียชื่อนะครับ ถ้าเอาตามตรงเนี่ย แค่เนี้ยคุณดูมาอ่านคอมเมนต์อะไม่รู้คุณได้อ่านคอมเมนต์เปล่า คุณเสียชื่อเสียงด้วยนะ การที่คุณมาทำแบบนี้นะครับ เป็นไปได้ก็ทำดีๆดีกว่าครับ อย่าให้คนเขาไป คุณภูมิใจเหรอ ที่คนมาพูดถึงคุณในแง่ว่า เอ้ยไอ้เพจเนี้ยมันแปลมั่ว มันแปลเพื่อเอายอด engagement อย่างเดียวนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับอ่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนถึงตอนนี้นะครับ จริงๆก็มันอาจเป็นเรื่องเล็กๆแหละนะครับ แต่ว่าโหไม่อยากให้เกิดเลยครับ เป็นไปได้ก็อยากให้เกิดน้อยที่สุดครับ กับคนที่ทำแบบนี้ครับ มันไม่ใช่เรื่องดีเลยครับ แบบนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ อย่าไปทำกันนะครับ ในเรื่องแบบนี้ครับ จริงผมก็ไม่แน่ใจว่า ต้นทางเขาอาจจะแปลถูกแล้วก็อาจจะอาจเป็นความเข้าใจผิดผมถ้าเกิดความเข้าใจผิดอะไรกัน หรือผมพาดพิงเขาแล้วเป็นเรื่องเข้าใจผิดอะไรอย่างนี้ ถ้าผมผิดผมขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ หรือในคลิปนี้อาจมีการแปลอะไรผิดไปต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อ่ะถ้าเรียกว่าช่วงนี้ก็ น่าจะมีไลฟ์สดอะไรเรื่อยๆนะครับคอนเทนต์ก็เจออะไรน่าสนใจก็จะหยิบมาพูดคุยกันนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง Oppa Football ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับที่มาติดตามกันจนครบ 1,000 แล้วครับ โอ้เป้าหมายต่อไปครับ ขอพุ่ง 10,000 เลยนะครับแหมอยากให้ถึง 10,000 เลยแล้วกันตั้งเป้าใหญ่เลยครับ จะพยายาม เรียกว่าสรรหาอะไรที่มันดีๆ มาพูดคุยแล้วกันนะครับ ผมอะไรที่ อาจจะจริงไม่ได้อยากดราม่าไม่อยากแขวนใครนะครับ แต่บางเรื่องเราแค่อยากให้คนได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ อะไรไม่ดีเราก็นะครับแค่อยากให้ว่าเป็นตัวอย่างที่อยากหาทำนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มากดติดตามให้นะครับผมแล้วก็อ่ะเป็นว่าไว้เจอกันครั้งหน้าแล้วกันนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยครับ แล้วก็ฝากช่อง TikTok ไว้ด้วยครับล้อฟุตบอลอะไรนี้ครับยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับผมล่าสุดทัวร์ลงอะไรก็มีเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ลาไปเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่มารับชมกันนะครับ เจอกันโอกาสหน้านะครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ